สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้ค่ะ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งไปซื้อผักมาค่ะ อันนี้ผักอีตูบ้านเฮาค่ะเนี่ย อีตูบ้านเฮาอันนี้กำละ5 ยูโรนะคะก็ประมาณ370 บาทบ้านเฮาค่ะ นะคะ อันนี้ผักอีตูกำละ5 ยูโร 5 ยูโรก็กำใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะถือว่ากำใหญ่มากเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเพิ่นปลูกผักอยู่ฟินแลนด์ได้เนาะค่ะ อันนี้ ผักแวนหรือผักนอกบ้านเฮาเด้อค่ะ อันนี้ก็กำละ5 ยูโรคือกันค่ะ ตีบ้านเฮาก็ประมาณ300กว่าบาทนะคะกำหนึ่งนะคะ อันนี้ผักอิหยังเกาะเขาเอิ้นโหระพาค่ะโหระพาแต่ซ้อนสอนพี่น้องมั้งค่ะ โหระพานี่ก็กำละ5 บาทด้วยกันค่ะ เออกำละ5 บาทสั่นกำละ5 ยูโรค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดมะระค่ะ ยอดมะระ อันนี้นี่ค่ะกำละ5 ยูโรก็ราคาเท่ากันเบิดนะคะ อันนี้สาวไก่สิแบ่งไปกินอยู่เกาะเด้อค่ะ เพราะว่าเอาไปเบิดบ่ได้เพราะมันหลายเกินไป เบิ่งค่ะพี่น้องสิเอาตู้เย็นไปเกาะจ้ะ เบิ่งค่ะ มาเซลขึ้นเรือ <laughs> อันนี้ตู้เย็นนี่ย่าซื้อให้ได้อนะคะ เราสั่งให้รถเพิ่นมาส่งบ้าน แต่ลูกชายเรามาพี่ลิซ่าลิซ่าไม่ทำไม่ทำมานี่มานี่ เบิ่งค่ะมาเสียลงเรือละ เบิ่งเด้ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้อง
Oh. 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 Oh.
ทั้งคนทั้งตู้เย็นไปจ้ะพุ่นน่ะ โอ้เป็นตาหงวยแท้เนาะ ป๊าดหนักเติบเลยค่ะพี่น้อง นี่ เอาขึ้นได้แล้วพี่น้อง รุ่นเจ็บตายยันตะเลียมันขวมผ้าขวมค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งปลาซิวค่ะ เบิ่งปลาซิว เอ้ยได้จังได๋สิได้หมกพุ่นน่ะ ปลาหลายหลายพี่น้องเบิ่งค่ะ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  ค่ะพี่น้อง ป่าบัวค่ะ ดอกบัวกำลังสิบาน เพิ่นน่ะค่ะ บรรยากาศพี่น้อง ยามมื้อแลงค่ะ ว่าแต่พากันมาฮอด ตอนนี้เวลาประมาณจักโมงเนาะนะ 4 โมงแลงค่ะ มาเบิ่งค่ะ เอาตู้เย็นมา <laughs> มาเบิ่งค่ะ กำลังสิขนจ้ะ มาเบิ่งค่ะ เบิ่งเราสิเอามา ในเฮือน นี่เป็นตู้เย็นนะคะเนี่ย ค่ะ ค่ะ ยังไม่มียุงลูก ยังไม่มียุง เลซ่าออก ออก เลซ่าออกมาเร็ว ออกมานี่ ออกมานี่ เบิ่งค่ะ แกะถุงแล้ว แกะลังแล้ว Tässä sisällä ne. เบิ่งนะคะ ทางใน อันนี้พ่อปู่กับแม่ย่าซื้อให้ได้นะคะ <laughs> เบิ่งค่ะ เบิ่งข้างหลังมัน อันนี้มันเป็นแบบใส่แก๊สเด้อค่ะ แก๊สหุงต้มเฮาน่ะค่ะ เฮาก็ต่อใส่ เห็นบ่ค่ะ มันมีสายต่อ อยู่เกาะบ่มีไฟฟ้าเด้อค่ะพี่น้อง เฮาสิใส่แก๊สเด้อค่ะ ใส่แก๊สทำความเย็นเด้อค่ะ อันนี้ตู้เย็นใหญ่เติบเด้อค่ะนะ เฮาสิใส่แก๊สเนาะค่ะ แก๊สหุงต้มเฮาน่ะจะต่อ เพราะอยู่เกาะมันบ่มีไฟฟ้าเด้อค่ะพี่น้อง ก็บ่รู้ค่ะว่ามันสิเปลืองบ่เปลืองปานใด เปลืองบ่เปลืองแก๊สอะ เพราะมันอันใหญ่ อันใหญ่เลยเด้นะพี่น้อง ส่ำบ้านเฮา เรามานำค่ะ เราก็มาส่องเบิ่งว่าอันใดที่มันจำเป็นเราสิซื้อให้เลยนะคะ พ่อปู่แม่ย่าน่ะ เราเห็นอีหยังที่มันจำเป็นเราก็ซื้อให้เลยค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นแบบบ่ต้องใช้ไฟฟ้าเด้อค่ะ ตะกี้สาวไก่ก็บ่รู้ด้วยค่ะว่ามันมี ย่าซื้อให้ค่ะเห็นบ่ค่ะ มันเป็นถังแก๊สค่ะพี่น้อง ไปตัดสะอ่อนซ้อนมาค่ะเพิ่นน่ะมันเป็นถังแก๊สนี่นะคะถังแก๊สต่อเขาสาวไก่อยากย่างไปทางหลังจัง เนี่ยค่ะเห็นบ่ บ่ได้ถ่ายตอนสามีต่อให้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นถังแก๊สเด้อค่ะพี่น้องถังแก๊สหุงต้มเฮานะคะ เฮ็ดให้ตู้เย็นเย็นได้เด้อค่ะน่ะ สิพาเปิดเบิ่ง นะคะ คือตู้เย็นบ้านเฮาธรรมดาเลยค่ะเห็นบ่ มีช่องฟรีซค่ะมีช่องฟรีซช่องซักอ๋อแบตเปิด มีช่องฟรีซ ช่องธรรมดาไม่ทำ นะคะเห็นปะ อันนี้
เบิ่งค่ะ ตอนนี้เวลา สองทุ่ม 48 นาที สองทุ่ม 48 นาทีเบิ่งพ่อกับลูกพากันไปขี่เรือกลับมาจ้ะหลังจากกินข้าวอิ่มแล้ว พาลูกไป <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งจะพาเบิ่งตะเวน นะคะพี่น้องตะเวนสูงเติบอยู่เด้อค่ะ นะคะเห็นบ่ ในตะเวนเนี่ยเรานะคะสูง แดดยังแก่อยู่เด้อค่ะ 5 ทุ่มก็ยังบ่ทันได้มืดเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีแดดแต่ว่าบ่มืดเด้อค่ะ